ท่านเขียน
你好，大家好，今天我来学习汉语。วันนี้เราซื้อจะพาขึ้นบทเรียนที่ 4 นะคะ第四课打开书25页เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 25 นะคะ หนังสือเรียนก้อนเมฆสีม่วงม่วงเจอหรือยัง คนที่ใช้ชื่อ Galaxy A02 เนี่ย ยังไม่เห็นเปิดหนังสือเลยค่ะ เปิดหนังสือเหมือนเพื่อนหรือยังครับ หน้าที่ 22
เปิดแล้วครับ
ค่ะโอเคสักครู่นะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องยื่นหมู่เหมือนเดิม ยื่นหมู่ก็คือเสียงสระนะคะ เราไม่ได้เรียนสระเดี่ยวแล้ว เพราะสระเดี่ยวเราเรียนไปตอนเมื่อป.1 วันนี้เราจะมาเรียนสระผสมเพิ่มอีก3ตัว โอเคไหมคะหนูเปิดไปที่หน้า 25 หนูก็จะเจอกรอบสีขาวๆ3กรอบใช่ไหมเราซื้อขอแยกทีละกรอบนะคะหนูดูกรอบที่1ตามในหนังสือเรียนของตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เตรียมดินสอขึ้นมา เตรียมจดบันทึกตามเหล่าซือว่าสระตัวนี้เรียกว่าสระอะไรหนูเห็นตัวสีแดงใช่ไหมบนหน้าจอที่มีตัว A กับตัว N อันนี้ถ้ามีมากกว่า1ตัวเรียกว่าสระผสมนะคะ สระตัวนี้เรียกว่าสระอานหรือสระอานอันนี้นักเรียนจดบันทึกด้วยนะคะ เพราะว่าในหนังสือเรียนของเรามันไม่ได้บอกกำกับ โอเคไหมคะเขียนอันที่อยู่ในกรอบสีน้ำเงินนี้สระอานหรือสระอานจดบันทึกไปด้วยฟังเราซื้อไปด้วยนะคะ มาดูคำศัพท์ของสระอานกันก่อนนะคะ ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวชื่อออกเสียงลมเยอะๆค่ะ เพราะว่ามีตัว h ห้อยติดตามมาด้วยข้างด้านหลังเป็นสระอานที่เราเรียนวันนี้
ชื่อ ชื่อ ชื่อ
โอเคค่ะ
ชื่อ ชื่อ
ฟังเราซื้อก่อน ด้านหลังเป็นสระอานที่เราเรียนวันนี้ ชอ ตัวชื่อก็เป็นเสียงชอช้างก็เอาลมออกเยอะๆ ชอ อาน ชานวรรณยุกต์เสียงหนึ่ง เสียงที่หนึ่งก็คือเสียงสามัญนะคะ ไม่ต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำอ่านว่าชานเหมือนเดิมคำนี้แปลว่า ภูเขา นักเรียนลืมเรื่องวรรณยุกต์กันหรือยังคะเดี๋ยวเราซื้อทบทวนเรื่องวรรณยุกต์ให้ไปด้วย เสียงหนึ่งขีดเขียนตรงขีดเส้นตรงๆแบบนี้ เสียงสองขีดขึ้นนะคะ เราจะยึดฝั่งขวามือเป็นหลัก ขีดขึ้นฝั่งขวา อันนี้ก็คือเสียงสอง ส่วนเสียงสามจะเป็นเครื่องหมายตัว V ค่ะ เสียงสี่ยึดมือฝั่งขวาเหมือนเดิม ขีดลงฝั่งขวามือนะคะเมื่อเทียบกับภาษาไทย เสียงหนึ่งก็คือเสียงสามัญ เสียงสองก็คือเสียงจัตวา เสียงสามก็คือเสียงเอก เอกในที่นี้บางคำจะต้องกดเสียงลงต่ำๆแล้วค่อยดีดหางเสียงขึ้นนะคะเสียงสี่เป็นเสียงที่สูงที่สุดค่ะในสัทธาอักษรพินอินก็คือเสียงไม้โทนะคะ เราย้อนกลับมาดูคำศัพท์เราพยัญชนะ เป็นตัวชื่อกับสระอานวรรณยุกต์เสียงหนึ่งคำนี้อ่านว่าชานเหมือนเดิม แปลว่าภูเขา นักเรียนเขียนเสร็จหรือยังคะ อันที่เราซื้อให้เขียนตอนนี้ก็คือกรอบสีน้ำเงิน ตัว A กับตัว N เรียกว่าสระอาน หรือสระอาน
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
คำศัพท์ข้างล่าง แปลว่าภูเขาเสร็จแล้วเนาะ มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
โอเค ต่อไปฟังเหล่าซื้อนะคะ เหล่าซื้อจะพาสะกดคำง่ายๆ ไป มีพยัญชนะเข้ามาประกอบด้วย ข้างหน้า จะเป็นพยัญชนะเสมอนะคะ ด้านหลังจะเป็นสระ ข้างหน้าหนูจำได้ไหมคะ พยัญชนะตัวอะไร ดูในสมุดประกอบได้นะคะ ที่เราซื้อเคยให้จดบันทึกในสมุด พยัญชนะตัวแรกเลย ก็คือตัวปอ หรือเรียกว่าปอจำได้ไหมคะปอพอมอฟอเตอเทอเนอเลอจำได้ไหม
ปอ
จำได้ไหมเด็กๆ อาจจะไม่ได้
จำไม่ได้
จำไม่ได้แสดงว่า
จำไม่ได้ ค่ะ
หนูอย่าพูดใกล้ไมค์มากค่ะ เสียงมันดังเกินไป
ค่ะ
โอเค ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวปอหรือตัวปัว คำนี้จะเป็นเสียงปอปาเราเอาปอปามาเป็นหลักแล้วก็ด้านหลังเป็นสระที่เราเรียนไปตะกี้ก็คือสระอาน
อ่าน
ปอ อาน
อ่าน
ปออาน
อ่าน
อานหนูนึกภาพออกแล้วใช่ไหมก็ต้องมีพยัญชนะก่อน
โออ่านอ่าน
แล้วก็มีสระเหมือนในภาษาไทยเลยใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้หนูมีปัญหาตรงที่หนูยังท่องจำพยัญชนะทั้ง
ค่ะ
23 ตัวของพินอินยังไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค ถ้ามีเวลาว่างเด็กๆต้องท่องจำนะคะ ถึงจะอ่านพินอินได้ ถ้าไม่ท่องจำเด็กๆก็จะเป็นศูนย์เหมือนเดิม อ่านไม่ได้เหมือนเดิม โอเคไหมคะ ที่เราซื้อให้ท่องจำพยัญชนะให้ได้
โอเค ค่ะ
เพราะว่าเราก็จะไม่ต้องมาท่องจำคำศัพท์ทั้งหมดนะคะ ถ้าท่องจำทั้งหมดในภาษาจีน
อันนี้ผมจำได้ค่ะ
มันเยอะไป เราซื้อถึงอยากให้จำแค่ 23 ตัว ก็คือพยัญชนะแล้วค่อยๆมาสะกดเอาเหมือนภาษาไทยแบบนี้จะโอเคกว่า โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
รับปากแล้วนะว่าจะท่อง ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คำที่สอง
ค่ะ
ข้างหลังเป็นพยัญชนะตัวพอ หรือตัวพัว เป็นเสียงพอพาน พอพาน พอพออ่านพาน
พออ่านพาน
อ่านพาน
โอเคค่ะพัชนกเนี่ยเหมือนเมื่อวานก็เรียนกับหลอซือใช่ไหมหนูเข้าผิดห้องใช่ไหมเมื่อวาน
ไม่รู้
หนูอยู่ห้อง หนูอยู่ห้องสองหรือห้องหนึ่ง
ห้องสอง
อ่ะแสดงว่าเมื่อวานหนูเข้าผิดห้อง เมื่อวานเราซื้อสอนห้องหนึ่งหนูเห็นหนูด้วย อ่ะตัวต่อไปตัวที่สามค่ะพยัญชนะข้างหน้า ตัวนี้
มา
มานตัวมอก็คือเสียงมอม้าใช่ไหมคะมออาน
มา ครับ
มานเก่งมากค่ะ
ม
เด็กๆคะเวลาสะกด
มาน
าน
เด็กๆคะเวลาสะกด
มานมา
เรามออานมานไปเลยนะคะ ไม่ต้องมออานอมานถ้าแบบนี้ผิดนะคะเพราะว่าภาษาจีนไม่มีตัวสะกด
ม อานมา
โอเคไหมคะ
โอเคครับ
บรรทัดที่สองข้างหน้าพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย
ฟอฟัน
ตัวฟอเสียงฟอฟันฟอ
ฟอฟั น ฟอ
อา
ฟัน
ฟออาฟา
เก่งมากค่ะ
ฟั น ฟา
ฟออาฟา
ไม่ใช่ฟาฟออานฟาน
แบบมาฟออานฟาน
ฟออานฟาน
อ่ะโอเคค่ะ ตัวต่อไปตัวที่ห้าข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวเตอ ตัวเตอเสียงตัวอะไรคะ
ตออาตา
เสียงต่อเต่าตอ
ตออาน
อาน ตา
ตอตาล
ตา
อ่า
ตาล มาน
ตออานตา
อาน มันเป็นมากวนหนูก่อน
มออ่านฟาน
เรียนเด็ก
อ่ะต่อไปคำที่หกค่ะ
เรียนอยู่
เด็กๆคะฟังเหล่าซือ ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวเธอ ตัวเธอเป็นเสียง
ไทย
ตอ
ทอ
ไท
เอ
ทหาร
ย
เอ
ทอ
ไท
อาน
ย
ตอ
ทานไม่ใช่ทายนะคะ
อาน
ทออานทาน
ไทยพออ่านทาน
ตอ
ค่ะ
ไทย
ไม่ใช่ไทย
ทาน
ทออาน อานทาน
อ่าน แบบมากวนหนู
อ่า
ภาษาจีน
แบบมากวนหนูก่อนน่ะ หนูก็อยากได้เอาเป็นน้อง
เออ
อ่าไพ่บรรทัดที่สามนะคะ
หนูไม่
ตัวเนอตัวเนอเป็นเสียงนอหนู
ค่ะ
นอ อา
นอ อานอย
โอเค ข้างหน้าตัวต่อไปค่ะ
รอ
พยัญชนะตัวเลอ เสียงลอลิงลอ
รอเออ
ตอ
รอเออ
ฟังเราซื้อค่ะ ใครสะกดสระเออเมื่อกี้ผิดนะคะ ตอนนี้เราเรียนสระอานกันอยู่ โอเคไหมคะ ลอ
รออานนา
อาน
รอ
ทาน
ลาลาน ต่อไปก็ กออายกาย
ไม่ใช่สระอายครับสระอาน
กอ อาน
สะกดใหม่
สระอาน
พยัญชนะหนูถูกแล้ว แต่สระหนูยังไม่ถูกกอานการ
กอ
กออานการ
อา น
นัทธิดาลูกหนูอย่าเอาปากใกล้ไมค์มาก เสียงมันดังเกินไปหนูพูดปกติพอ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้พยัญชนะเรียกว่าตัวเกอนะคะ เสียงกอไก่กอ
กอเอยเก
ค่ะ
ย
รอเออ
เกอเสียงกอไก่กออานการค่ะ
เออ
ไม่ใช่สระเออกออานการ
ไปหูฟังดีกว่า
กออานการ
บรรทัดสุดท้ายแล้วเราเหลืออีก3คำ ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัว
ค่ะ
พอไข่
เคอเสียงคอควาย
พออายควาย
คอ
พอ
อา
ฟออาย
อานาย
ตัวต่อไปเป็นพยัญชนะตัวอะไรคะ
พออายไฮ
เราเรียนสระอานค่ะไม่ใช่สระอาน
นอ อายฮาน
สระอาน
สระอาน
ตัวนี้เรียกว่าพยัญชนะตัวเฮอนะคะ
สระอาย
เป็นเสียงได้ทั้งหอหีบหรือฮอนกฮูก ได้ทั้งสองเสียง ฮอ อาน ฮาน
หออา อานฮาน
ตัวสุดท้าย
เขียนผิด
ตัวสุดท้ายที่เห็นเป็นตัว R นี้เรียกว่าตัว รู ให้เอาปลายลิ้นห่อเข้าข้างในลึกๆ
รอ คือ
อ่ะอันนี้มันอยู่กับเด็กๆคะฟังเหล่าซื้อก่อน
รู รอ
ฟังเหล่าซื้อก่อน เงียบค่ะ อันจริง อันจริง ตัวรูตัวนี้ก็คือการห่อปลายลิ้นเข้าลึกๆใช่ไหมคะ อันนี้มันผสมอยู่กับสระธรรมดาทั่วไป ยังไม่ได้เข้ากฎสัทธอักษรพินอินใดๆ ตัวนี้เราจะตัดธรรมดาเลยก็คืออ่านออกเสียงลอลิงธรรมดา ลอ อาน ลาน พินอินยังมีกฎอีกมากมายกับตัวลือตัวนี้
รอ อานลาน
เดี๋ยวเราจะไว้เรียนตอนที่เราขึ้นเป็นพี่ประถมปลายหรือว่าตอนมัธยมนะคะ กฎของพินอิน ยังมีอีกเยอะ อันนี้ก็คือพื้นฐานเบสิกง่ายๆเลย ลออาน
ค่ะ
ลาน
รออานลาน
อาลา
เราจบไปแล้วสำหรับกรอบที่1ของหน้า 25 เราเหลืออีก2กรอบ แสดงว่าเหลืออีก2สระที่เราต้องเรียน เด็กๆขาจำไว้เลยนะคะ สระที่1ก็คือสระอานหรือสระอาน มีตัว A แล้วก็ตัว N โอเคนะคะ มีใครไม่ทันไหมเอ่ย
ทันค่ะ
ทันนะ ทันทุกคน เราซื้อไปกรอบที่2เลยนะคะ
หนูไม่ทันค่ะ ไม่ทันครับ
อะไรนะ
โคค่ะ
หนูไม่ทันค่ะ
ไม่ทันเหรอ
เราไม่ทันครับ
ค่ะ
ไม่ทัน เดี๋ยวเราซื้อค้างหน้าจอไว้หน้านี้แป๊บหนึ่ง
เรา
ถ้าไม่ถาม ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามเราซื้อเลยค่ะ
เราซื้อค่ะหนูเปิดไปดูบทที่3ยังไม่ได้ทำค่ะ
บทที่3แบบเรียนเหรอคะ
ค่ะ
แบบเรียนหน้าไหน เพื่อนทำไปแล้วใช่ไหมคะว่าเราซื้อเหมือนสอนไปแล้วนี่ห้องหนูเร็วกว่าเพื่อนห้องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครไม่ได้เข้าเรียนทุกชั่วโมงเนาะก็ไปเรียนย้อนหลังได้เราซื้อประถมต้นนี่เราซื้อจะพยายามอัดวิดีโอ
คุณครูครับบทที่สามไม่ได้เรียนครับ
โอเคครับไปเรียนย้อนหลังเพราะว่ามันจะมีการฟังด้วยให้ไปฟังเสียงเราซื้อแล้วก็ทำตามกฎนะคะ เด็กๆคะใครอยู่ใกล้ทีวี ใครอยู่ใกล้ทีวีปิดไมค์ก่อนนะ
ผมก็อยู่ใกล้ทีวีครับ
โอเค โอเคปิดไมค์ก่อน
แต่ว่าผมไม่ได้
เด็กๆคะเราซื้อไปกรอบที่สองเลยนะ
แต่ว่าผมไม่ได้ยังไม่เสร็จค่ะ
กรอบที่สอง หนูไม่ต้องเขียนตัวสะกดตัวนี้นะคะ
ทีวีครับ
เขียนแค่พยัญชนะกำกับไว้พอว่าปออ่านปานะเขียนคำอ่านทุกคำเด็กๆก็จะติดอ่านภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ
หนูเขียนปอปลาแล้วก็สระอานอหนูหมด อันแล้วค่ะ
เพื่อนคนอื่นเสร็จหรือยังคะทำเวลาด้วยนะคะเด็กๆ
หนูเสร็จแล้วค่ะ หนูเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้เราครึ่งชั่วโมงแล้วเรายังได้สระตัวเดียวโอเคสระตัวที่สองอยู่ที่กรอบที่สองของหนังสือพวกหนูนะคะมีตัว
หนูเสร็จแล้วค่ะ
e ฟังเราซื้อค่ะชิงอันจิ้งชิงอันจิ้ง ฟังเราซื้อมีตัว e แล้วก็ตัว n ตัวนี้เรียกว่าสระเอินนักเรียนจดบันทึกเหมือนเดิมจดที่กรอบสีน้ำเงินนะคะ
สระเอิน
สระเอินวันนี้เราได้สองสระแล้วสระอานกับสระเอิน
สระเอิน
ตัวข้างหน้ามาดูคำศัพท์ก่อนพยัญชนะตัวนี้ตัวรือออกไปลิ้นห่อเข้าลึกๆเสียงลอลิงกับสระเอินลอเอินเลินวรรณยุกต์เสียงสอง
เรือ
วรรณยุกต์เสียงสองก็คือเสียงอะไรคะถ้าเทียบกับภาษา
ค่ะ
เลิ
เรือ
ไทย
น
เรือ
เสียงจัตวาอ่านว่าเหลิน
เหริน
เหลินแปลว่า
เลิน
คนนะคะเหลินแปลว่าคน
คน คอนคนค่ะ คน อู
โอ้เคสระเอิญมีพยัญชนะมาสะกดด้วยทั้งหมด9คำไม่เยอะไม่เยอะมาดูเลยนะคะข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัว
ไม่เยอะ
ปอ
ไม่เยอะกว่าอันเมื่อกี้
เสียง ใช่กรอบแรกเยอะกว่าข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวปอเสียงปอปาปอปากับสระเอิญอ่านว่า
ค่ะ ปอปลา
เออเอินิเปิน
เอ น ปอ
เอิญเก่งมากค่ะ
เอิน เอิน
เปิ
ปอ
นปอเอินเปิน
เอ เริน
คำที่สองข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวพอเสียงพอพาน
ฟอพาน
พอเอิน
เอินเพลิน
คำที่สามข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวมอหรือตัวมัวเป็นเสียงมอม้า
มอ มา
มอ เอิน
คุณ
มอเอิน
มอเอินมัน
เอิน บรรทัดที่สองนะคะ
มอเอินมัน
ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวฟอตัวฟอเป็นเสียง
ค่ะ ฟอฟัน
ฟอฟันฟอเอิน
ฟา เอินเฟิน
โอเคค่ะ ตัวต่อไป เป็นพยัญชนะตัวเนอนะคะจำไว้เลยตัวเอ็นก็คือพยัญชนะตัวเนอเสียง
เน
นอหนู
ค่ะ
นอ
ค่ะ
เอิน
นอน
นอเอินเน
น
ตัวต่อไปตัวที่หกนะคะพยัญชนะตัวเกอเป็นเสียงกอไก่กอเอิน
กอเออ
เกิน
บรรทัดที่สามบรรทัดสุดท้ายแล้วตัวเคอเสียงคอควายค่ะ
อ้าวไม่ยังไม่ทำเลยนะ
คอ เอิน น้องกวีพัฒน์กับวาพัฒน์อันนี้ทำไมเข้าเข้าออกออกอ่ะ
มัน ยังเขียนไม่เสร็จเลยอ่ะ
ตัวต่อไปค่ะตัวฮือเสียงหอหีบหรือฮอนกฮูก
ยังไม่เสร็จ
หอหีบค่ะ
นะคะ ฮอเอินิ
หอเอ นเอิน
และตัวสุดท้ายนะคะตัวรูตัวนี้เป็นเสียงลอลิงเหมือนกันลอ
ยังไม่เสร็จอ่ะ
รอ
เอิน
เอ
เลิน
เอิิน
น้องคะทำไมหนูเข้าเข้าออกออกนะคะคนที่นามสกุลมาสุขใช่ไหมเราซื้ออ่านถูกไหมเข้าเข้าออกออกหลายรอบแล้ว ถ้าหนูเข้าเข้าออกออกแบบนี้หนูจะเรียนไม่รู้เรื่องนะคะ
บัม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 
ไม่ออกผมก็เลยทำช้านิดนึงครับ
ค่ะ เด็กๆคะปิดไมค์แล้วฟังเสียงเราซื้อสระเอิญก็คือตัว e กับตัว n สามารถสะกดกับพินอินที่เราสะกดมาร่วมกันวันนี้มี9คำมีเปิ้นเพินเมินเปิ้นเนินเกินเคิน
เราซื้อค่ะ
เฮิน
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
เลิน โอเคค่ะ เพื่อนคนอื่นเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
วันนี้เราได้สอง วันนี้เราได้ เด็กๆคะฟังเราซื้อก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
เราซื้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเค
เราซื้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ เราซื้อได้สอนสระผสมพวกหนูไปแล้วสองตัวมีสระอะไรบ้างคะสระอานตัวที่หนึ่ง
สระอาน
ตัวที่สองสระ เอิน
อาน
โอเคจำได้แล้วเนาะต่อไปเราจะไปสระตัวที่สาม ในกรอบที่สามของพวกหนูนะคะกรอบสุดท้ายใกล้จบหน้านี้แล้วมีตัว I กับตัว N เรียกว่าสระอิน จดบันทึกเหมือนเดิมค่ะเด็กๆสระอิน
ละ
เรามาดูคำศัพท์ข้างล่างนี้ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัว G เสียงจอจานจอ
จอจา
อิน
จออินจี
วรรณยุกต์เสียงหนึ่ง วรรณยุกต์เสียงหนึ่งก็คือเสียงสามัญคำนี้อ่านว่าจินเหมือนเดิมแปลว่าทองคำนะคะ
จอ จอ อินจีนสระจีนค่ะ
นักเรียนได้เขียนความหมายของคำศัพท์ด้วยหรือเปล่าที่ผ่านมา
ได้
เขียนโอเคค่ะว่าเราจะได้เจออีกทีอยู่ในแบบฝึกหัดของบทนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องเขียนคำศัพท์ด้วยความหมายด้วย
เราเล่น
จำไว้เลยค่ะจินแปลว่าทองคำโอเคไหมคะ
ภาษาจีนอ่ะว่าหนูเขียน
โอเคค่ะ
เพราะว่าครั้งหนู
ทองค
ชนาพัฒน์หนูทำอะไรอยู่หนูเขียนอยู่หรือเปล่า
แม่
ห้องนี้เข้าเรียนเยอะนะเนี่ย
ำโอ้
เสร็จแล้วเนาะจดบันทึกเสร็จแล้วใช่ไหมคะตัว I กับตัว N เรียกว่าสระอิน
อินนะคะ
คำนี้แปลว่าทองคำ
โอ้บ้าได้ยิน
อิน โอ
บ้าได้ยิน
อนออี
เลยแหละ นะครับมาคือสี
หนูจำบ่ได้
ขาวเป็นน้ำ
ครูบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ให้หนูบ่ได้เขียนว่า
ออน มันเป็นมาของมันน่ะ มาของมันเรียนวะ
พอพาน
เน้องที่คือบอกว่ามันเหมือนกันไหม
เบิร์น เบิร์น
น้องที่คือบอกว่ามันเหมือนกัน
โอเคเรามาสะกดกัน ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวปอเหมือนเดิม
คิดจะให้ยาก
หนูลองเอาปอบวกกับสระอินสิปออิน
ปออินเป็น
เด็กๆมองภาพออกแล้วใช่ไหมคะว่าควรสะกดเป็นอินยังไงตัวต่อไปตัวพยัญชนะตัวพอเสียงพอพาน
นี่เหรอ
พออินพิน
เก่งมากค่ะ
เอาฉันอยู่เฉยๆเพื่อน
นี่จิ้นปังโอเคตัวที่สาม
มออินมิน
มออินมิน
เก่ง เก่งมากตัวนี้ก็คือพยัญชนะตัวมอหรือตัวมัวนะคะเสียงมอม้ามออินมีนบรรทัดที่สอง
นออินมิน
ตัวอะไรเอ่ย
มออินมิน
ตัวเนอ ตัวเนอเสียงนอหนูนอ
นออิน
อินนีน
นิน
ฮะ
คำที่ห้าพยัญชนะตัวอะไรเอ่ย
หนูงงอ่ะเนาะมออินมินมันคืออะไรเนี่ยทำไมมันงงจังแม่รู้
น้องกิษกรค่ะ หนูเข้าใจไหม
อย่าแพ้ว่ะ
หนูเข้าใจไหมกิษกร
เนี่ยมันเป็นอะไร
ลูกปิดไมค์ก่อนได้ไหมคะ
เหรอ
พยัญชนะตัวที่ห้านะคะ ตัวเลอเสียงลอลิง ลอลิงกับสระอิน
รอ
ลอ
อินล
อิน
ิน
ลิน
รออินลินค่ะ
พยัญชนะตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย เหมือนคำศัพท์เลยค่ะ ตัวจีเสียงจอจาน จีเสียงจอจานจอีอิน
จออ
จี
จิน
น ตัวนี้เป็นพยัญชนะตัวชีนะคะ ตัวชี ชอช้าง สระอี เสียงชอช้าง ชอ
ออินชี
อิน
แปลว่าทองคำ
ตัว X ตัวนี้ก็คือพยัญชนะตัว
จออี
C ตัว C เสียงซอโซ่
โอ ชี
ซอ อินซิน
ซิน ซิน
เด็กๆคะแยกเสียงสองตัวนี้ออกให้ชัดเจนนะคะ ตัวชีเสียงชอช้าง
จอ อินซิน
ตัวซี
ข้าวของจะไม่ทันครับ
เสียงซอโซ่
ค่ะจอ
วะ โอเค
อิน
แยกเสียงชอช้างกับซอโซ่ออกให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ชิงอันจิ้งแล้วฟังเหล่าซื้อคนเดียวค่ะ
ค่ะ
สระอินเมียตัวไอแล้วก็ตัวเอเรียกว่าสระอินคำศัพท์หน้านี้จินแปลว่าทองคำแล้วพยัญชนะที่มาสะกดในทั้งหมดนี้มีทั้งหมด
เลื่อน
6 7 8 8 คำปิน
เลื่อน
พิน มินนิน
ปินพิน
ลิน
มิน
อิน ชินซิน
พินปิซิน
โอเคไหมคะ เด็กๆคะถ้ามีเวลากลับมาอ่านทบทวนถ้าอ่านได้แล้วให้ลบคำที่เป็นภาษาไทยออกนะคะ
โอเค
ถ้าเรายังเขียนไปทุกๆคำทุกอย่างเราก็จะติดอ่านภาษาไทยเหมือนเดิม อ่านนั่งเรียนดีๆค่ะ ค่ะ หมดแล้วสระทั้ง3ตัวมีสระตัวที่1สระอะไรคะ
อิน ปา น
ตัวที่1สระอะไรคะ
อิน
มีตัว A กับตัว
เอ
N
เอ
ตัวอะไรคะสระอะไร
เอ็น
กรอบแรก
สระ
อิน
กรอบแรก
อา สระอา
อิน
สระอา
สระอา กรอบที่2ที่เราเรียนมีตัว A กับตัว N เรียกว่าสระ
อิน
กรอบที่2
อา
สระเอิญมีสระอานสระเอิญตัวที่3ที่เราเรียนตัวนี้ค่ะ
สระอิน
โอเควันนี้เราได้สระผสม3ตัวนะคะ มีสระอานสระเอิญสระอิน
ค่ะ สระอิน
โอเค ต่อไปเรามาดูคำศัพท์นะคะ จะเป็นการสะกดคำที่ยากขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามีเสียงวรรณยุกต์เข้ามาผสมด้วย
ค่ะ
ค่ะ ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวคือ
แตกต่างกันมากเลยอ่ะ
ฟังเสียงเหล่าซือค่ะ
เธอ
ตอนนี้หนูเปิดหนังสือไปที่หน้า 26 นะคะ หนูจะเจอกรอบสีขาวๆอยู่ด้านบนหนังสือเรียนของหนู โอเคไหมคะ ที่มี4กรอบ
โอเค
อันนี้เป็นคำศัพท์ค่ะ
ค่ะ เวลาเลี้ยงมัน
เราซื้อแบ่ งออกเป็นสีน้ำเงินก็
โอเค ค่ะ
ไม่ใช่ตัว K ตัวเค
ค่ะ ดูขอที่ใส่
เด็กๆคะฟังเหล่าซื้อก่อน ฟังเหล่าซื้อก่อน
ดู
ปิดไมค์ทุกคนเลย ปิดไมค์ทุกคนเลย โอเคไหมคะ
ค่ะ
เวลาเลี้ยงมัน
ฟังเหล่าซื้อสะกดให้ฟังคนเดียว
อันนี้สระอู
เราซื้อแบ่งออกเป็นสีน้ำเงินคือพยัญชนะ
เนี่ย อี
สีแดงก็คือสระที่เราเรียนไปเมื่อต้นชั่วโมง ที่มีสระอาสระเอินสระอินค่ะคำตัวแรกเป็นพยัญชนะตัวเคนะคะ
อันนี้
ไม่ใช่ตัวเค ถ้าตัวเคเขามันจะอยู่ในภาษาอังกฤษ ตอนนี้เราเรียนภาษาจีนเรียกว่าตัวเค
เ
เสียงคอควาย คอ
อันนี้สระอิน
จำได้ไหมคะสระตัวแรกที่เราเรียน คอ
ก็คือ
อาน
ซอโซ่คือ
คาน เสียงสี่
สระอิ
เสียงสี่ก็คือเสียงที่สูงที่สุด คำนี้อ่านว่าคาด
แต่ว่า เหมือน
คาดแปลว่าดูหรือมองหรืออ่านได้หมดเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับสายตาเด็กๆคะเขียนความหมายลงไปด้วย เพราะว่าในหนังสือเรียนเราไม่ได้มีความหมายไว้ให้
เอิน
แล้วเนี่ย
กรอบแรกอ่านว่าข้านจำไว้เลยค่ะ แล้วใครที่ปิดไมค์อยู่สามารถอ่านออกเสียงตามเหล่าซื้อได้นะ เพราะว่าตอนนี้เหล่าซื้อดูอยู่ว่าใครอ้าปากไม่อ้าปาก ไม่จำเป็นต้องเปิดไมค์พูดทุกคนนะคะ
หมอน
เพราะว่ามันเสียงดังเกินไป แล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงเหล่าซื้อ โอเคไหมคะ
ใช่ต้องอ้าปาก พูด พูด
คำแรกอ่านว่าข้านแปลว่าดู มอง อ่าน เห็นที่เกี่ยวกับสายตาหมดเลยค่ะ ตัวต่อไป เด็กๆคะทำไมเขาเข้าออกออกกันเยอะจังเลย ตัวที่สองนะคะ กรอบที่สองของเด็กๆ ตัวนี้เรียกว่าพยัญชนะตัวเนอเสียงนอหนู กับสระอานที่เป็นสระผสมที่เราเรียนที่อยู่กรอบแรกหน้าที่แล้วนะ25 นอ อานนา วรรณยุกต์เสียงสอง
คำแรก
เสียงสองหรือเสียงสี่คะ
อ่ะ
เสียงสี่จะเป็นแบบนี้ เสียงสองจะเป็นแบบนี้ หันคนละข้างกันนะคะ เสียงสองถ้าเทียบกับภาษาไทยจะเป็นเสียงจัตวา คำนี้อ่านว่า หนาน หนาน แปลว่าผู้ชายนะคะ หนานมาจากคำว่าหนานเชิง หนาน แปลว่าผู้ชาย
คาน คาน คาน
ข้านค่ะ ข้าน
อ่านว่านาน
ข้าน หนาน ตัวต่อไปคำศัพท์คำที่สามนะคะ มาดูตัวสีน้ำเงินกันก่อน พยัญชนะตัวมอ เสียงมอม้า มอ กับสระเอิญ สระกรอบที่สองที่เราเรียนไป มอ เอิญ เมิน วรรณยุกต์เสียงสอง เสียงสองเทียบภาษาไทยเป็นเสียงจัตวา คำนี้อ่านว่า เหมือน
ประตู
เหมือน
แปลว่าประตู
ประตู
ตู
ทำไมมัน
โอ้
อ่ะโอเคค่ะคำศัพท์คำสุดท้ายนะคะ ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัว C ตัว X ตัว X ในภาษาอังกฤษส่วนภาษาจีนเรียกว่าตัว C เสียงซอโซ ซอ อิน ซินวรรณยุกต์เสียงหนึ่งก็คือเสียงสามัญนะคะ ไม่ต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำคำนี้อ่านว่าซินเหมือนเดิมแปลว่าใหม่ค่ะ คำศัพท์เรามีไม่เยอะคำศัพท์ใหม่ของบทนี้มีแค่สี่คำ看ดูนานผู้ชายเหมือนประตูซินใหม่ อ่ะโอเค ตอนนี้เราเรียนจบแล้ว การบ้านของเหล่าซือก็คือให้เด็กๆท่องจำคำศัพท์มา แล้วชั่วโมงหน้าเหล่าซือจะสุ่มถามโอเคไหมคะสี่คำเอง เยอะไหมคะสี่คำ
ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะโอเคทำได้ใช่ไหมคะสี่คำ
ไม่เยอะค่ะ ค่ะ
อ่ะถ้า แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเราซื้อฝากให้ไปท่องจำพยัญชนะด้วยนะคะพยัญชนะ 23ตัว
ค่ะ
ค่อยๆท่องจำไปจำให้แม่นเหมือนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค วันนี้เราซื้อสอนจบแล้วมีใครสงสัยตรงไหนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เพื่อนคนอื่นทันไหมคะ
ทานนะครับ
โอเคมีใครที่มาทีหลังไหมเอ่ย
ทานค่ะ